สนะฮะเอางี้เอางี้คือต้องบอกว่าผมเนี่ยอาจจะมองไม่ครบทุกท่านเพราะว่าทุกคนเนี่ยหน้าตาน่ารักกันทุกคนอยู่แล้ว ขอเสียงบัตร สามพันห้าร้อย หนึ่งทีแล้ว อ่าเยี่ยมก่อน ต่อไปขอเสียงบัตร สามพันหนึ่งทีครับผม บัตร สองพันห้าร้อย อย่ายอม บัตร สองพัน นี่ดังกว่า เอาเงียบเลย บัตรแต่ผมว่าบัตรต่อไปนี่ต้องดังที่สุดเชื่อผมไหม ขอพันแปดใช่ไหมอ่าเหลือพันแปดขอเสียงพันแปดหนึ่งทีนะ ถึงแม้อยู่ข้างหลังแต่ก็ส่งเสียงให้รู้ว่าข้ายังมีตัวตน เหลือบัตรอะไรครับ หนึ่งพันหนึ่งพันอย่ายอมเสียมา สุดยอด มาสุดยอดมาก เป็นชนกลุ่มน้อยอยู่ข้างหลัง เห็นไหมบัตรสามพันห้าหัวเราะเยอะคราวหน้าห้ามพลาดสามพันห้ารู้เปล่า แต่ผมว่าต่อไปเนี้ยบัตรเนี้ยจะดังที่สุดขอเสียงบัตรฟรีหนึ่งทีครับผม โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ภาคภูมิใจมากเลยตรงนั้น ดูมีความแบบเฮ้ยเราโคตรภูมิใจอ่ะนะ ตอนรับนะฮะน้องๆเพื่อนๆ เอ เอฟ ที่มาเชียร์ด้วยครับผมนะฮะน้องกฤษนะครับผมน้องปอน้องไอซ์น้องเคนะฮะหลายท่านเลย ต้องยืนต้องต้องยืนยืนเอามือกุมไข่หรือเปล่าครับผม เราจะกลับบ้านแล้วเราจะกลับบ้านหรือเปล่า ครับผมสัปดาห์นี้พวกเขาทำงานกันอย่างดีนะฮะอ่ะตอนนี้ก็ได้กันเวลากันแล้วนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับนะฮะน้องทั้งสองคนนิดหนึ่งนะครับผมโอ้โหผมเนี่ยปลื้มใจแทนจริงนะฮะน้องๆแฟนคลับเนี่ยนะครับมากันเยอะมากนะอ่ะตอนนี้ต้อนรับน้องไบร์ทน้องเนสครับ อ่ะจ้าจ้าเฮ้เฮ้เฮ้เออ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 จ้า
เดี๋ยวไม่มีอะไรให้โชว์เดี๋ยวเดี๋ยว ขายสวยบอกเลยเดี๋ยว
สวัสดีน้องไบร์ทน้องเนสเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห พี่สองนี่ต้องบอกเลยว่ากับประชากรที่ไม้เห็นตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า
ขามาไม่ถึงว่ะ
อึ้งอ่ะขาไม่ถึง
ขายตัวเองทำไม
เขาเขามีฉายาว่าอะไรนะ คู่อะไรนะ สองเตี้ย ไม่ได้ด่าผมใช่ไหมครับผม
ดีนะ พี่สองสูงอยู่
อ๋อครับผมนะฮะอ่ะวันนี้ครับนะทักทายแฟนคลับเมื่อสักครู่นี้ไปเรียบร้อยแล้ว
เออ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่สองขอถามนิดนึงนะฮะอ่ะยังอ่ะเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์เคลียร์เก้าอี้ก่อนเคลียร์เก้าอี้กันก่อนนะฮะ
ค่ะได้แล้วค่ะ
นะฮะนี่เป็นครั้งที่สามแล้ว
ค่ะ
สำหรับคอนเสิร์ตแต่ว่าคราวนี้จัดเป็น fan meeting
ใช
นะครับผม่ทำไมถึงจัดเป็น fan meeting ครับคราวนี้ฮะ
ถามว่าต่างกันไหมเหรอ ไม่ต่างใช่ไหมทุกคนก็เหมือนว่ามาดูคอนเสิร์ตเหมือนเดิมแต่ว่าเราก็ยังมีความพิเศษคือต้องการจะให้ทุกคนเนี่ยใกล้ชิดกับพวกเรามากขึ้นเออแค่นี้ยังไม่พอนะ
ครับผม ฮะ ครับ อ่ะยังมีอะไรอีกนะ
ได้มาดมซอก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 
โอ้
หลายๆซอก
ครับ
ถามก่อนเขาอยากดมไหม
เอาเหรอ บ้าเลย อยากให้ดมอ่ะ
ครับผมอยากให้ดมใช่ไหมแต่ดมขึ้นมาดมเฉยๆไม่ได้ไม่ได้ต้องมีของแลกเปลี่ยนนะฮะอ่ะน้องเนสเป็นไงครับ
ใช่ค่ะ
fan meeting ครั้งนี้รู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจนะคะคือจริงๆเป็นคนที่ชื่นชอบศิลปศิลปินเกาหลีแล้วก็ได้ไปดูคือ
ครับ
fan meeting ของเกาหลีแล้วคือไม่คิดว่าเราเนี่ยศิลปินไทยแล้วจะมีอย่างนี้บ้าง
ครับ ครับ
คือดีใจแล้วตื้นตันมาก
เออเออ
เราก็เกาหลีไม่ชอบ
เออ หันไปมองซะหน่อยหันไปมองซะหน่อย
ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ไม่มีอะไรก็
ดูคิดไม่ทันเลยคิดไม่ทัน
อ่าแถวบ้านเราก็เรียกไบไบสุดหล่ออะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออไทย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 นะครับอ่ะน้องไบร์ทนะครับ
ใช่ใช่
ค่ะ
ผม fan meeting อันนี้แฟนคลับมาเยอะอย่างนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้โหก็เกินเป้านะครับผม
ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรพี่ วัยรุ่นข้างหน้านี่บอกเกินเป้านี่แบบกรี๊ดขึ้นมาเลยยังไงยังไงครับผม
ไม่
ไม่ใช่เป้านี้ ก็ดีใจดีใจ
ครับครับ
ทุกคนยังอ่า ป้ายไฟโชคดีที่ป้ายไฟยังไม่หายนะฮะ อ่า
เมา
ยังถือกันมาเยอะนะก็ดีใจมากๆครับผมที่อุตส่าห์เดินทางบางคนจากต่างจังหวัดมาถึง
ครับ
อ่
กรุงเทพเลย
โอ้มี
า
เออ
มาจังหวัดไหนบ้างฮะมีจังหวัดไหนบ้างฮะ
ใช่
หาดใหญ่สุราษฎร์
ค่ะ ไหนบ้างนะ
แม่กลอง มีแม่กลองด้วยเหรอครับน่าจะฝั่งปลาทูเข่งสองเข่ง ขอนแก่น
มี
ที่ไหนนะครับคุณพี่ ฮะ เชียงใหม่
เชียงใหม่
มากันเยอะเลย
มาเยอะหลายภาคค่ะ
ครับผม
ใช่
นะฮะต้องบอกว่าพี่ๆเหล่านี้เนี่ยครับเป็นกำลังใจให้เราตั้งแต่อยู่ในบ้าน
ครับผม
ค่ะ
นะครับอยู่ในบ้านในซีซั่นที่เก้าตอนนั้นยังเป็นนักล่าฝันอยู่เลยยังไม่เป็นศิลปินนะฮะพี่ๆบางท่านเนี่ยนะครับ
ถูกต้อง ใช่ พี่ๆใช่ไหมคะโอเคโอเคโอเค
พี่ๆให้เรียกพี่ป่ะหรือให้เรียกน้อง
พี่พี่
นะครับผมนะฮะเขาชอบนะ
เออเขาชอบเขาชอบ ใช่
บางทีเนี่ยเราเนี่ยนอนหลับไปแล้วเขายังไม่นอนกันเลยนะ
เขาหิวไงเขากินอีกรอบนึง เขาเลยยังนอนไม่หลับแน่นท้อง
นั่ง นั่งเฝ้าพวกเรานะครับผมตั้งแต่ซีซั่นที่เก้าจนมาถึงตอนนี้สองปีกว่าแล้วรู้สึกไงบ้างน้องเนส
อ่า ใช่ รู้สึกแก่เนาะเพราะว่าคือมันเร็วมากสองปีเราเราก็ยังนึกถึงว่าตอนช่วงที่เราประกวดมาเนี่ยเราจะแบบ จะได้ออกตอนไหนเนาะคือแบบเราก็เป็นผู้หญิงอะนะคะ
ครับผม ฮะ
คือเราทำใจไว้แล้วตอนเข้าบ้านมาเนี่ยอ่ะแรงโหวตมันต้องน้อยอยู่แล้วเราต้องแบบพยายามให้เต็มที่แต่คือเฮ้ยดีใจอะอยู่ถึงวิคสุดท้ายเลยนะอยู่ในห้าคนสุดท้ายแล้วก็เออดีใจแล้วก็เนี่ยมีทุกคนที่คอยรักแล้วก็คอยสนับสนุนทุกคนนะคะต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่ตกหลุมรักสาวอีสานคนนี้นะคะ
ครับ ฮะ ครับ ครับ ครับผม
ห้าไปห้าไป
เออ น้องไบร์ทครับผม
อะไรหัวเราะอะไรหรอ
เปล่าเปล่าเปล่าเออเออเออ
แอบนี่ก็ตกหลุมรักสาวอีสาน
เขาต้องให้ผู้ชายหยอดไม่ใช่ผู้หญิงหยอดเออ
เอาเหรอ
อะไรเราเนี่ย
เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนเนาะ
นั่นน่ะสิ
ตั้งแต่ในบ้านแล้วก็จีบไปคนแรก
เวทีจะลุกเป็นไฟหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ พี่สองต้องให้อธิบายก่อน
อ่าว่ามาว่ามาแถลงข่าวเลย
คือเนี่ยเป็นคนที่คนที่สังเกตคนนะ
ฮะ
ใครที่แบบว่าชอบแอบด้อมๆมองๆ
ฮะฮะ
เฮ้ยมีอะไรกับเราเปล่าคุยได้นะ
เออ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 
เราใจใจไง
อ่า
แมนแมนคุยกันคลัช
เราที่เราแอบมองเรานี่ไงเห็นสิวไง
เออ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่าเรามีเม็ดหนึ่งดีกว่าทั้งหน้านะ
เออ เห็นไหม นะฮะอ่ะเดี๋ยวถามน้องไบร์ทบ้างนะตั้งแต่สองปีไปแล้วนี่ซีซั่นสิบเอ็ดน้องใหม่มาแล้วเขายังรักเรากันอยู่เลย
ครับผม
อ่า
นะฮะรู้สึกไงบ้างครับผม
ใช่ไหมคะ
เริ่มไม่มั่นใจ
เขาถามเขาถามเขา
ขอโทษไหมขอโทษ
เดี๋ยวเงียบก่อนนะ ก็ ก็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 เกินคาดเหมือนกันนะครับผมก็ตั้งแต่เข้าบ้านแล้วเราก็ไม่คิดว่า
ฮะ
จะมีแฟนคลับหรือเปล่าวะอะไรอย่างนี้ หรือว่าจะมีแต่คนขับไล่วะ
ทุกข์ใจทุกข์ใจเกิดอาการทุกข์ใจขึ้นมา
ใช่แต่ว่าพอพอพอรู้สึกว่าตอนเราอยู่บ้านเล็กพอเข้าบ้านใหญ่ได้นี่เราก็เริ่มมั่นใจแล้ว
ฮะเออ
เฮ้ยไม่ใช่เล่นนี่วะ
เออ
เฮ้ยเยอะมากเลย
เฮ้ยนี่เราแอบแอบมองเขาอย่างที่บอกนี่ตั้งแต่บ้านเล็กเลยเหรอ ใช่ไหมใช่ไหม
ทำเป็นมานั่งใกล้ๆคือตอนที่หนูอ่ะยังไม่คือหนูเข้าห้องน้ำช้าใช่ปะ
เออดีนะไม่อยู่ไหนเมาเมาพี่เมาพี่หน่อยเล่าพี่ฟังหน่อย เอาเลยเลยเลย
ตอนแต่ละคลาสจะมาอะไรเงี้ย
ครับเออครับ
จะจะรอหนูมานั่งก่อนนะ
ครับครับเอาเหรอแล้วคือถ้าหนูยังไม่มานี่ทำเป็นยุ่งอยู่ใช่ไหมทำเป็นยุ่งใช่ไหม
ที่อื่นว่างนะพี่ ที่อื่นก็ว่างนะหนูก็ว่าอ้าวทำไมทุกคลาสไว้ต้องมานั่งต่อเราตลอดเลย
เออ เออเออเออใช่ใช่
มา
เออ
พี่ไอ้นี่มีอะไรอ่ะ
พี่ไม่เคยสังเกตแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ
พี่ลองไปดูเลยหนูก็เพิ่งรู้สึกตัวนี่แหละ
เออ นี่ไงนี่ไง
ใช่
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
ไม่เขาคิดไปเอง
กล้าปฏิเสธเปล่า
โอ้โหโอ้โห
หยอดหยอ อยากให้คนเขาหัวเราะ
เล่นแรงนะ
นี่หนู
โอเคต่อเลยครับพี่หมอ
อ่ะนี่หนูหยอดหลายดอกแล้วนะครับผมนะฮะนะฮะอ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวความสนุกสนานนี้แค่เริ่มต้นเท่านั้นนะฮะพี่ๆทุกคนครับผมเดี๋ยวให้น้องไบร์ทน้องเนสเนี่ยนะครับฝากแฟนๆสนุกไปกับเราในวันนี้สักนิดหนึ่งครับผมเชิญครับ
จ้า
นะก็อยากให้ทุกคนร่วมมือกันนะครับผมวันนี้นะก็อย่างว่าเป็นแฟนมีตติ้งนะครับผมอาจจะมีเกมแบบว่าเล็กๆน้อยๆก็ขอความร่วมมือหน่อยละกันนะ รู้ว่าหลายคนหนีงานมานะครับ
นี่วันนี้วันนี้วันอาทิตย์ไม่ใช่เหรอครับผม
บางคน
นะฮะ
มาจากต่างจังหวัด
ไม่อยากออกสื่อ
อ๋อ
อ่าบางคนเขาเป็น
ใช่
เออ
คุณครูเขาเป็นอาจารย์อะไรอย่างนี้
ครับ
ถ้ามาตาม เอ เอฟ ปุ๊บตามดารามันมันมันเสียศรัทธา
ไม่จริงๆรู้สึกแยกแยะออกว่าเออเนี่ยชีวิตความสุขของคุณครูเขา
อยู่โรงเรียนโหดนะเดี๋ยวก็เจอ
เป็นไงเป็นไง อ่า
ใช่แต่ลูกศิษย์ไม่นับถือ
เป็นเป็นช่วงปล่อยอารมณ์กับคุณครูไปนะฮะวันนี้สนุกสนานเต็มที่อ่ะน้องเนสครับผมเชิญครับฝากนิดนึงจ้ะ
เออใช่ใช่ ค่ะ ก็ให้ทุกคน ทิ้งอะไรที่ไม่ดีออกไปนะคะมารับความสุขในวันนี้นะคะรับรองว่าทุกคนให้เรามาเท่าไหร่เราให้มากกว่า สามสี่ เท่าเลยครับผม
อ่า อ่ะโอเคชื่อว่าวันนี้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวสนุกสนานกันเต็มที่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวเราเริ่มเกมแรกเลยดีกว่า
นะ
อ่านะฮะอ่ะอย่างนี้นะครับน้องไบร์ทน้องเนสจะเล่นกันเลยไหมจะเล่นกันเลยไหม
เล่นเลย
เล่นเลย
เล่นเลยนะ
รออะไรอยู่
อ่าโอเคทีนี้เนี่ยเรื่องด้วยประชากรของเราเนี่ย